สวัสดีครับ อยู่ช่องวากาปอนน้ำแข็งนะครับ อยู่รายการเค้กเก๊ก อยู่กับป๋องแล้วก็เผาแมนด้วยนะครับ ยูฮู คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมโคตรจะกวนส้นตีนมหาศาล อะไรกันเถอะครับ เกมนี้เขามีนามชื่อง่ายๆ ว่า ผู้ เหรอ ฉันอยากทดสอบ ใช่ ทดสอบเอง ทุกคนกดเองก็มันว่า เอาเลยเถอะ ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ผมจำไม่ได้ว่าผมโดนอะไรวัน หรือไง ผมลืมแล้ว โคตรเร็วเลย เดี๋ยวนะ นี่ นี่ โดนมัน โอ้ย โง่ ไม่โดนฉันเหรอ มี เชื่อผมมีอีกแน่ เอา นี่ไง ฉันไม่ได้โง่ด้วย ฉันฉลาดมาก ไอคิวยังเยอะอยู่แล้ว อันนี้เดินมันผ่านไง เอ้ย ฮะ ฮะ คนผมเก่งนะ ผมเก่ง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไอ้โง่ กวนส้นตีนนะไอ้สัส ที่นี่จะมีควัน ที่นี่จะมีคำหยาบที่เหมาะสม และมีควันที่พี่จะหัวร้อนนิดนึงนะ ขอให้คนใช้วิจารณญาณรับชมด้วยนะครับ อย่างนี้แหละ ไม่รู้อะ Easy ไอ้นั่นมันก็ easy โคตรจะง่ายเลย เมื่อกี้ไม่พูดง่ายเลย เมื่อกี้ไม่น่าพูดว่าง่าย เดี๋ยว วิหารละง่ายไง เดี๋ยว โอ้ย ทุกคนเป็น easy ครับ โคตรง่ายๆ เดี๋ยว ที่ดีผ่านแล้วนะ นี่ไม่ได้เลยเหรอ นี่โคตรง่ายเลย
นายคิดว่าง่ายเหรอ
เชื่อ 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 ไม่โดนก็ง่ายละ ผมเก่งแล้ว อันนี้โดน อันนี้อย่าเข้าไป กากว่ะ นุว่ะ นี่รู้ทาง รู้ทางแล้วก็จะผ่านยังไงอะ นี่เหรอ อันนี้ไว้เซต โอ้ โคตรกากครับ ผ่านง่ายๆ ง่ายเอง โอ้ easy บอกแล้วเขาเรียกเดี๋ยว อันนี้จะได้ เดี๋ยว เผื่อละ อ่านชื่อ อันนี้ครับ ทุกคนนะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก นี่แค่โดดเฉยๆ แต่ว่าจากวันนี้จะมีนะครับ มันจะมีอะไรเหรอ เอ้ย กระจอก นี่ไง มันจะเป็นแบบเนี้ย คนรู้ไหมที่ถามไง เออ ลืมไปว่าผ่านนี่ ลืมไป ฉันโง่นี่หว่า โอ้ย เราโง่จังอะ โอ้ย ไอ้กิน โอ้ เราโง่จังเนี่ย <laughs> ฮิฮ่า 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 ทำไมคน นี่ไง ประมาณนี้แหละ ไอ้โดนเดินนี่ คนฉลาดผมไม่รู้ทัน คนฉลาดผมรู้ทันตลอดว่ามันจะเป็นนี้ตลอดเลย ก็ขอโทษยังไง ชื่อเบอร์ด้วย นี่บอกรู้ทันแล้วก็ เฮ้ย ไม่จะโดดแล้ว ไม่จะโดดแล้ว อื้อหือ อย่างง่าย ชื่อ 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 ทำไมเมื่อกี้โดดไม่ถึงวะ เอาใหม่ เอาใหม่ คนอื่นกับผมไม่แพ้อยู่แล้ว ผมเก่งเกินไปว่ะ วันนี้ผมจะไม่โชว์หัวร้อน น่าจะโชว์กระจอกมั้ง โอ้ย อย่าบอกว่าหายเลย หายแล้ว ไม่เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผู้สร้างเกมเขาจะใจดีมั้ง เขาไม่เคยทำหายมั้ง อันนี้แค่สมมุติให้ อันนี้เขาที่โดดไปคือคนโง่มั้ง แต่กูก็เข้าไปแล้ว เอามา วันนี้ขอแก้ด้วย เพราะมันผมไม่ใช่โง่ ผมแค่คันอึ้งๆ ครับ คิดนี่ไม่รู้ โอ้ โทษทีครับ มาเลยเลย เฮ้ย มันแปลกๆ ว่าผมผ่านไม่ได้วะเนี่ย โอเค งั้นผมจะอึ้งแล้ว ชื่อ ชื่อ เออ ง่ายๆ เราก็โดดนี่ก็ได้นะ นี่ อันนี้เลยแบบ คนที่ไม่มีเก่งก็คือโดดนี่ได้ อยู่ข้างล่างก็ได้ครับ อันนี้โคตรง่าย ยาว อ้าว เออ ลืมไปว่ามีนี่ด้วย โอเค โอเค คนที่เก่งแนะนำให้ว่า ถ้าคุณโดดลงอีก คุณอย่าโดดออก เพราะว่าอีหน้าผาอีก อันที่สองมัน อันนี้คุณเห็นไหม อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะโหลดออก อันนี้เข้าใจไหม ชื่อ ชื่อ easy เฮ้ย ผมผ่านแล้ว โอ้ย จะโหลดแล้ว easy ชื่อ โคตรจะง่ายเลย อันนี้มีอะไรบ้างครับ เสียเลย ไอ้นี่ อ๋อ รู้ทันแล้ว ผมก็เล่นมาก่อน แล้วรู้ทันอร่อยแล้ว แล้วเขาเคยเล่นมาก่อนนะ แล้วจำไม่ได้ว่าเขาเล่นยังไงวะ เออ กูลืมแล้ว เออ ชื่อ ไม่รู้ทางแล้ว เดี๋ยว ก็รีบไป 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 ก็รีบ เออ รีบไป มันมีนี่เหรอ รีบไป จะรีบไปทำไมวะ จะรีบไปทำไมเนี่ย ชื่อนี่ ชื่อ ชื่อ นี่ โคตรเออไงอะ ชื่อ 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 โอ้โห เร็วเกินไปอะ <laughs> แหวะ เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ ไม่มีอะไร มีอะไร ชื่อ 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 นี่โคตรเอิงเอาไง ไม่อยากโม้ มันเอิงเกินไปครับ อันนี้แนะนำฮะ อย่าเซฟครับ เซฟไม่ได้ครับ เซฟเขาเขียนว่าอาย อันนี้พี่เคยผ่าน พี่งงว่ามันผ่านยังไง มันผ่านโคตรยาก ไม่เคยผ่านที มันยากเกินไป อันนี้ไม่มีอะไรมาก ไอ้แนะนำว่าอย่าขึ้นไปที่ขา เพราะมันไม่มีประโยชน์ ใช่ ไม่มีประโยชน์แน่นอน ให้พี่งงว่าเขาผ่านกันได้ไงวะ เขาผ่านยังไง พี่อยากรู้ว่าเขาผ่านได้ไงวะ พี่งงว่าพี่จะขึ้นยังไงวะเนี่ย เอิง เอาขึ้นไม่ได้ มันคือไงวะ ไม่รู้ว่า มันไม่รู้ว่าผ่านไงอะ มันไม่ผ่าน มันผ่านยากทุกคน ไม่รู้คน มันผ่านยาก ไอ้วันนี้ก็ผ่านให้ได้แล้ว เพราะว่าคนเก่งผมเกินไปแล้วว่ะ คนเก่งผมมันเยอะเกินไปแล้วคน เอ้า เมื่อกี้เขาผ่านได้ไงพี่ เอ้ย งงนะเว้ย เดี๋ยว เดาไง เขาขึ้นคนใช่ไหม ขึ้นบนใช่ไหม ถึงจะผ่านได้ ไม่รู้ ไอ้บ้าก็ลองดูแล้วอะ อันนี้ง่าย ขึ้นนี้ แล้วก็ไปนี่ แล้วไปนี่ เออ นี่แหละ เอาน้ำให้ โดดศูนย์ ไปได้แล้ว อันนี้โดดดีๆด้วย อันนี้ไม่มีอะไรมาก มันไม่มีการแกล้งครับ มันมีแค่ให้โดดผ่านนะ เป็นโดดที่ยากมาก มาเลย จะผ่านไหมวะ โอเค หวานหมูครับ หวานหมูนี่ก็จื้อ จื้อ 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 กัวเกีย กัวกี ไม่โดนเว้ย โอ๊ย เอ้ย โอ้ย มันลำบากจังวะ เจอ เจอ เอา ลงข้างล่างเฉย เอา อายเฉย ผ่านเฉย เอา เอา อะไรคนหนึ่งวะ เจอ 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 เฮ้ย เจอ โอเค อุ้ย โดนแล้วไง โดน อายเลยเว้ย เออ อายก็เริ่มใหม่เลยเว้ย มันยากด้วยว่ามันยากแค่ไหน เพราะมันอยู่นู่นเลย แล้วมันใช้เวลาที่โคตรจะนาน อันนี้ยาก ผมว่า easy เอ้ มัน โอ้โห มันด่านบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้ ผมเป็นคนที่เก่งปาโกมาก่อนแล้ว ใช่ เก่งเกินไป จนปาโกให้ยากขึ้นอีก ขอร้องอย่าแกล้งพอนะ คนที่แกล้งไม่ใช่ผมนะ ผมโดนเองแหละ โอ้ย เฮ้ย รู้สึกว่ามือ คนรู้สึกว่ามือผมน่าจะแบบร้อนๆ แบบร้อนมากคน ทำไงดีมือผมเนี่ย มือโคตรร้อนเลยว่ะ ใกล้จะผ่านแล้ว ทำไมก็หล่นวะ ทำไมก็ใกล้ผ่านแล้ว ทำไมก็หล่นเอานี่วะเนี่ย อันนี้ก็ผ่านยังไงวะ อย่ารู้อะ โอ้ย อย่ารู้ว่าเขาผ่านยังไงกันแน่ โอ้ย เจอ เจอมาเลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ทัน โอ้ย โอ้ย เอา อายเลย เอา ลืมไป โอ้โห จะรีบไปไหน จะรีบเกินไปไหนวะ ห่วย ขึ้น เออ โอเค ง่ายๆ easy ผมพูด easy น่าจะอายแน่นอน ใช่ กูว่าแล้ว อายด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไป ไป ปอน ปอน นายก็เราชนะให้ได้ด้วย จะก็ไหวให้ได้ จะก็ทำให้ได้เพื่อประชากร แล้วประชากรมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ ประชากรไม่เกี่ยวอะไรนะ ฉันจะพูดทำไมวะ โอ้ย อากาศนี่มันร้อนจริงๆ ไป ไม่ควรโลกเป็นแปลกๆ ว่ะ มีพายุของกำลัง แล้วก็แดดโคตรจะร้อนมากขึ้นอีก เฮ้ย ผู้หญิงไปฝึกใหม่เข้าใจไหมว่ามันยากเกินเดี๋ยวนะ ว่าคิดว่าจะผ่านงานไง สีเขียว พี่ ถ้าไม่ผ่าน พี่จะปิดคลิป หรือไม่ปิดคลิปก็ได้ เถอะพี่ก็ได้ เอ้า เฮ้ย อะไรของมันวะ โอ้ อีบ้านี่ ผมจะไม่ด่าเกม ไอ้ก็ด่าเองว่าเล่นโง่จัง ชื่อ แล้วสุดท้ายเราจะเก่งขึ้นเขาหรือเปล่าวะ ไป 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 เจอ มันก็เอาหน้าอกไปใส่หน้าเหรอ หน้าอกไป โอ้ย โดนทำไมวะ โอ้ย เพื่อนจะผ่านแล้วเนี่ย มันยากแค่ไหนรู้ไหมเนี่ย มันผ่านไม่ได้ พี่จะไปกีดนะเว้ย ความสำเร็จที่ไหน ความสำเร็จที่นั่ง โอ้ย ไป ไป โก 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 เชอะ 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 เอ้ย อย่าแหละดิ แหละมันโหดเว้ย เพลงโคตรจะมันเลยเพลงนะ หวานหมูแล้วครับ อื้อหือ หวานหมูจริงด้วย โอ้ย เสียวจริงๆ โอเค โอเค ไป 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 ไปอยู่พระ ไป โอ้ย อย่าแหละ อย่าแหละ ขอร้อง มันผ่านยากรู้ไหม มันนานรู้ไหม รู้ไหม มันนานรู้ไหม โอ้ย เอ้ย โอ้ย พอแล้ว พอกันที เดี๋ยว ฮะ ผ่านได้ไงวะ พี่อึ้งเลย ผ่านได้ไงพี่งงเลย มันก็ลองดู เพื่อเอียรัสะอึ้งอึ้ง แล้วผ่านได้ไงพี่ก็งงนะเว้ย เดี๋ยวนะ ลองดู ลองดู ถ้าผ่านไม่ได้พี่ก็โมโหละ ถูกโหลดเดียว โถโหลด โหลดรวยประชาชนประชาชี โอ้ โย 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ทุกคนเกือบผ่านแล้วคน อุ้ย อีแม่งเอ้ย เกือบจะผ่านแล้วอะฮะ โอ้ย เกือบจะผ่านแล้ว โอ้ ไม่ใช่อีนั่งมายุ่งเลยนะเว้ย ไม่ก็ใช้พลังมือใส่ฉันนะวันนี้ มันเกือบจะผ่านแล้วเข้าใจไหม เจอ รีบไป เกือบจะผ่านแล้ว ว่าจะผ่านได้ไง โอ้โห ใช้เอะอึ้งนี่หว่า คน นี่คนรู้ดีผ่านแล้วคน โอ้โห รีบเกินไป มันก็จะเวลา มันไม่รู้ว่าจะเกะเวลาไงว่ามันจะถึงได้อะ พี่ไม่รู้ เอา เหมือนพี่กระโดดทดลองให้เข้าใจว่ามัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันโดนนะเว้ย พี่ไม่อาย พระเจ้า โอ้โห เมื่อกี้เคยดีใจ ในท้ายก็อายอยู่ดี ความสิ้นหวังออกมาอีก เมื่อกี้ผอยังไงก็งงเว้ย แล้วเมื่อกี้ก็ความสิ้นหวังก็มา คนที่ผ่านได้ก็น่าสิ้นหวังเหมือนกันน่ะ เฮ้ย คนน่าถึงแปดเหมือนกัน แล้วถึงเก้าด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย คนวิธีง่ายๆ แล้ว วิธีผ่านง่ายแล้ว พี่เราดูเขาดิ พี่เราไป ทุกคน เออ จะผ่านวะ โอ้ย เอ้า ไม่เอา หมดเลย หมดเลย ดูละ ไม่รู้ว่ามันเป็นไงวะ ลองข้ามดู มันจะไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอามาเจ็ด เอามาเจ็ด เอามาเจ็ดเลย เอาเจ็ดเลย เอา มันไม่ออก เอาเลย อันนี้เราไม่ใช่ไป ไป เอาเลย มา มา มาแล้ว ที่คนซื้อว่าไป คืออันที่ก่อนเขาอยู่ว่ามันลืมอ่านก่อน ลืมอ่าน มันไม่อ่าน ไม่รู้ว่ามันใช่ไหม นี่ไง ไป ไม่อ่านก็ไป ไป มันเจ็บหรือไม่ถูกแหละ ไม่อยากรู้ เอา ใครใครไป เอา ขอช่วยด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอา นี่ยังไงเลย เปิดเลย เอา เอา มา พี่รถมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไป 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 ไม่ไหวแล้ว ต้องตั้งใจ ดูเดี๋ยว เก่งจริงมันวะ มันมาให้ เดี๋ยวมันปลอบใจหรือมาทรมานให้เขาอื่นวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค รีบไป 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 go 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 นี่ก็ผ่านได้ทีวะ เอา เอา อย่าปิ๊งด้วย เราไปด่านเลยวะ เอาเว้ย แล้วผ่านด่านได้ไงวะ โอเค พี่ผ่านด่านแล้ว พี่ก็เจอ เอ้า เอ้ย เอ้า มันมายังไงวะ เออ เห็นเนี่ย อยากเชื่อใจมันแล้วก็โดดเลย โดดไปนี่คน โดดไปนี่ มันก็โดดไปนี่ มันโดดได้ไงวะ นี่หน้าผาใช่ไหม ก็เสร็จแล้ว เห็นสะพาน เราอยากเข้าไปใกล้ เราก็โดดมากันเลย เห็นแล้วก็โดดสองรอบ แล้วพี่อาย เอาง่ายๆ แค่โดดนี่ นี่ แล้วก็ไม่โดนละ หรือเปล่าว่าโดนเดียว เอา เอา เอ้ย เอา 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 นี่เหรอ พี่งง เอา พี่ผ่านพี่ โอ้ย ขอบคุณพี่ผ่านพี่ แล้วก็อายไม่เดิน โค้ดที่สองที่หายผมนะครับ ว่าแล้ว ว่าแล้วก็อาย เออ ทุกคน ขอบคุณพี่มากที่ซื้อของนะครับ ขอบคุณมาเก้งเกี่ยวที่ซื้อไอ้วันนี้ แล้ววันนี้ไปเลยอะ ไปก็รีบไป แล้วก็ไปอายเหมือนกัน โอ้โห คุณไม่พี่มากเลยพี่ เฮ้ย คุณมากเลยเพื่อน เอา โหลดไม่เดิน โอ้ย เจอ เขา เออ นี่ เอา ได้เฉย เอา เมื่อกี้ไม่ได้เหรอ เออ โอ้ ไม่ถึง โอ้ เฮ้ย โก ผ่านยากสูงสุด โก ไม่ทันแล้ว อ๋อ เอาน้ำผาละ เอา ถึงเฉย โชคดีมาก เอ้า ทำไมนี่แหละจะอายไงวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววะ โอ้ย เอาว่าคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้โคตรจะหัวร้อนเลยว่ะ เมื่อกี้ไม่รู้ผ่านยังไงพี่งงนะเว้ย ไอ้คลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ คลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ เจริญอีอ่านแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ กูบาย บ๊ายบาย